ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับ light novel นะครับเล่มที่ 15 บทที่ 4 ค่ายแปดประตูกล หลังจากที่เวลกินได้ยื่นข้อเสนอมาและพวกเบนิมาโรได้ตอบรับเหล่าลูกน้องของจักรพรรดิลูลาล่าก็ได้หายตัวเข้าไปในประตูณเบื้องหน้าของพวกเบนิมาโรทีละคนสองคน และคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ก็คือเวลกิน ที่เข้าไปสวมกอดจักรพรรดิลูลาล่าก่อนที่จะลอดผ่านเข้าประตูไปทันใดนั้นประตูก็ได้ค่อยๆขยับเคลื่อนวนรอบตัวพวกเบนิมาโรไม่รู้เลยว่าใครเข้าไปประตูตรงไหน ไม่มีเรื่องแบบนั้นไม่มีใครโง่ถึงขนาดที่มองไม่ออกในขณะนั้นชิออนจึงได้พูดว่าทำอะไรขี้ขลาดจังนะคะแบบนี้ก็ไม่รู้แล้วสิครับว่าใครปกป้องประตูบานไหนอยู่ คนที่บ่นขึ้นมาก็คือชิออน และในตอนนั้นเบนิมาโรจึงได้พูดว่าไม่ต้องห่วงข้าจำได้ เมื่อเขาได้กล่าวจบแล้วเบนิมาโรจึงได้คิดในใจว่านี่เจ้าไม่ได้มองหรอกเหรอเบนิมาโรได้กลืนคำพูดนั้นลงคอชักจะเข้าใจความลำบากของดีอาโบขึ้นมาหน่อยแล้วระหว่างที่เบนิมาโรนึกเอื่อมละอากับชิออนลูลาล่าที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวจึงได้พูดว่าฮึฮึเป็นการแสดงที่น่าสนุกดีนะหากว่าพวกเจ้าเอาชนะมาได้จะมอบเกียรติให้ได้ต่อสู้กับเราก็แล้วกัน ลูลาล่าที่ได้รับการปกป้องกฎแห่งต่างภพได้พูดออกมาในขณะนั่งอย่างสบายๆอยู่บนเก้าอี้ ลูลาล่าไม่ได้สงสัยในชัยชนะของพวกตนเองเลยดูจากท่าทางนั่นเห็นได้ชัดว่ามองการต่อสู้เป็นแค่เรื่องบันเทิง ในตอนนั้นเบนิมาโรจึงได้พูดว่าก็ไม่รู้สินะในการต่อสู้น่ะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ไม่รู้พวกเราเองก็มีสิ่งที่ยอมให้ไม่ได้อยู่เหมือนกันเดี๋ยวจะสอนให้แกได้รู้เองเบนิมาโรได้ประกาศกร้าวจากนั้นก็ได้กวาดสายตาไปมองเหล่าพวกพ้องเพื่อที่จะประเมินว่าใครควรจะรับมือกับใครดีแต่ว่าก็มีอยู่คนหนึ่งที่ไม่รอการตัดสินใจของเบนิมาโรอยู่คนคนนั้นก็คือชิออนนั่นเองชิออนได้กล่าวออกมาว่า ทนจนทนไม่ไหวแล้วนะคะพอแล้วสินะคะ เมื่อเบนิมาโรได้ฟังชิออนพูดเช่นนั้นเขาจึงได้พูดออกมาว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนรอก่อนชิออนเบนิมาโรก็ตกใจแต่ว่าชิออนก็พูดต่อท่านริมุรุสั่งมาว่าจะฆ่าศัตรูให้หมดงั้นก็ไม่ต้องกังวลจัดการจบๆไปก็พอแล้วนี่ขาเบนิมาโรไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเลยเมื่อได้ฟังเช่นนั้นเจ้าก็เคยมีอะไรมากังวลด้วยเหรอ ถึงเบนิมาโรจะไม่ได้ตบมุกดักคอออกไปแต่ก็ปล่อยให้ทำอะไรตามใจชอบไม่ได้อยู่ดีเบนิมาโรก็คิดแบบนั้นแต่ยังไงก็ไม่ทันจะได้ห้ามชิออนชิออนได้เดินไปเตะประตูจนมันแตกออกแล้วได้มุดเข้าไปอีกด้านหนึ่งในตอนนั้นเมื่อเห็นเช่นนั้นแล้วเบนิมาโรจึงได้พูดว่าช่างเถอะไม่รู้หรอกนะว่าจงใจหรือว่าบังเอิญ แต่ก็เลือกคู่มือได้พอดีเลยการเคลื่อนไหวของชิออนนั้นก็มักจะส่งผลไปยังผลลัพธ์ที่เหมาะสมคราวนี้ก็อาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยแต่ก็เลือกประตูที่ตรงกับความตั้งใจของเบนิมารุพอดีเท่านี้ก็เหลือเพียงแค่เกียรติบาน หนึ่งในนั้นก็คือเวลกิน ซึ่งต้องเก็บเอาไว้ในภายหลังสุด ถ้าอย่างนั้นก็ต้องจับคู่ให้แต่ละคนถึงจะถูกต้อง แต่ว่าในตอนนั้นมีคนพูดขึ้นมาว่า ขออนุญาตนะขอรับ คนที่แสดงความประสงค์ขึ้นมาก็คือเวลอน เมื่อได้ฟังเช่นนั้นอัลติมาก็พูดว่าอะไร อัลติมาถามออกมาด้วยการปล่อยกลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัวขนาดชวนน่าขนลุก ในตอนนั้นเวลอนจึงได้พูดว่า ที่จริงแล้วข้าพเจ้าก็ยังไม่ได้ตัดสินกับบุคคลที่มีชื่อว่ามาโก้นั่นเลย หากว่าข้าพเจ้าในตอนนี้เราก็รับประกันได้เลยว่าจะต้องชนะได้แน่นอน ควรจะเรียกศัตรูที่เอาชนะได้ เพราะถ้าชนะก็ต้องออกมาได้ ดังนั้นการฝากฝังให้เขาไปมันก็ไม่น่าจะเลวร้ายอะไร เบนิมาโลก็ได้วิเคราะห์แล้วจึงได้อนุมัติ และเบนิมาโลก็พูดว่าเอาสิฝากจัดการกับเจ้าคนที่ชื่อว่ามาโก้อะไรนั่นแล้วกัน พอเบนิมาโลอนุญาตอัลติมาก็พูดว่า ดีจังเลยนะ ถ้าคุณเบนิมาโลว่าแบบนั้น เขาเองก็จะไม่ว่าอะไรหรอก อัลติมาก็สงบความโกรธลงได้แล้ว คู่มือของเวลอนจึงได้เป็นอันกำหนดเรียบร้อย เห็นการสนทนาแบบนั้นแล้ว คนต่อมาก็ได้เอ่ยปากขึ้นมา ก็เป็นอาเกล่านั่นเอง ถ้าข้าเองก็อยากจะมีเรื่องขอร้อง เมื่อเบนิมาโลได้หันไปหาเจ้าตัวจึงได้ถามว่าอาเกล่าเสนามีอะไร เบนิมาโลก็สงสัยและอาเกล่าจึงได้อธิบาย ที่จริงแล้วก็ไม่นึกถึงขั้นว่ามีสายสัมพันธ์อะไรกัน แต่มีคู่ต่อสู้ที่ยังไม่ได้ตัดสินกันอยู่ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะสู้กับเจ้านั่นนะครับ พอได้ฟังเช่นนั้นเบนิมาโลจึงได้ถามออกมาว่า มันเป็นใครล่ะ ครับ ชายคนนั้นมีชื่อว่าคนโดครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นลูกศิษย์ร่วมสำนักเดียวกันกับข้าในฐานะนักดาบที่แท้จริงแล้ว จึงเป็นคู่มือที่มองข้ามไม่ได้นะครับ นั่นคือความต้องการของอาเกล่า พอได้ฟังเช่นนั้นแล้วเบนิมาโลจึงได้พูดว่า โห มีประเด็นกันอยู่สินะ เบนิมาโลก็คิดเขาได้นึกสนใจในสำนักของอาเกล่าและรู้ด้วยว่าฮาคุโร่ก็กำลังสนใจในตัวของอาเกล่าอยู่ ดังนั้นจึงอยากจะสนองความต้องการนั่น ทว่ามันก็มีปัญหาอยู่ เบนิมาโลจึงได้ถามว่ามั่นใจว่าจะชนะไหม เบนิมาโลได้ถามออกมาด้วยความสงสัย ใช่แล้วพอถ้าอาเกล่าแพ้ขึ้นมาแล้วก็มันก็จบไม่สวยแน่ จากการประเมินของเบนิมาโลและทอคอนโดก็เป็นผู้ชายที่อันตรายถึงขนาดที่เรียโมโลก็ยังระแวง จึงมองว่าน่าจะหนักไปสำหรับอาเกล่า และอาเกล่าจึงได้พูดว่าละเรื่องนั้น อาเกล่าก็อ้ำกึ่ง ในฐานะนักดาบแล้วมองว่าเป็นศัตรูที่ถึงจะแพ้ไปก็ไม่เจ็บใจ แต่ว่านั่นก็เท่ากับเป็นการขัดต่อเจตจำนงของริโมรุ ตัวอาเกล่าเองก็ได้เข้าใจว่าตนได้พูดจาเอาแต่ใจ ตอนนั้นเองที่มีคนได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออาเกล่า เอาสิอาเกล่า เจ้าไม่ค่อยจะพูดจาเอาแต่ใจเท่าไหร่ ข้าจะช่วยก็แล้วกัน เธอได้เอ่ยออกมาอย่างมาดมั่นในฐานะเจ้านายของอาเกล่า เบนิมาโรจึงได้พยักหน้า ไม่ถามอาเกล่าว่าจะชนะได้หรือไม่ แต่เขาก็พูดว่า ชายได้ชื่อว่าคนโดนาข้าจะชนะได้หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ จะไม่บอกว่าห้ามแพ้หรอกนะ แต่ก็อย่าตายเชียวล่ะ ได้ยินดังนั้นแล้วอาเกล่าจึงได้หัวเราะลั่น ฮ่าฮ่าแน่นอน อีกอย่างนั่นสินะ ให้อาเกล่าทดสอบไปเลยแล้วกัน ว่าถ้าชนะจะผ่านประตูบานถัดไปไปได้จริงหรือเปล่า ยังไงซะ ทดสอบกับคู่มือที่น่าจะอ่อนแอที่สุดก่อนก็คงจะดีกว่า พอคาเรล่าพูดจบอัลติมาก็พูดว่า จริงด้วยคุณชิออนเข้าไปแล้วก็จริง แต่ถ้าชนะแล้วต่อสู้ต่อไปไม่ได้ มันก็ไม่มีความหมายนะสิ เมื่อได้ยินเช่นนั้นเบนิมาโลก็พูดว่า นั่นสินะ ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นขึ้นมา ก็จะมีแต่ผู้ที่มีคุณสมบัติเท่านั้น ที่จะเข้าสู้กับท่านเวลกินได้ แต่เดิมทีท่านเวลกินก็เป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรี ไม่น่าจะพูดอะไรโกหกหรอก แน่นอนว่าเบนิมาโลก็ได้คำนึงถึงความเป็นไปได้ในข้อนี้เอาไว้แล้ว ก็เลยว่าจะทดสอบหลังจากที่ชิออนได้กลับมา แต่ถ้าพวกอาเกล่าจะทดสอบให้ มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องห้าม และเบนิมาโลจึงได้พูดว่าตั้งใจจะทำยังไง เบนิมาโลได้ทำออกมาด้วยความสงสัย และคาเรล่าจึงได้พูดว่า ให้อาเกล่าเป็นตัวหลัก แล้วให้เอสพีไปด้วยในฐานะผู้ช่วย จะมีแค่คนที่ฆ่าศัตรูเท่านั้น ถึงจะต่อสู้ต่อไปได้จริงหรือเปล่า เท่านี้ก็น่าจะรู้แล้ว พอคาเรล่าได้พูดเช่นนั้น อัลติมาจึงได้เสนอขึ้นมาว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็พาซอนด้าไปด้วยสิ เพราะถนัดเรื่องการฟื้นฟู ไม่มีประโยชน์กับศัตรูเก่งๆอยู่แล้ว ซอนด้าเองก็ไม่ได้อ่อนแอ แต่ถ้าอีกฝ่ายเป็นระดับนักบุญก็ตึงมือ ดังนั้นอัลติมาจึงได้ตัดสินใจว่าถึงจะต่อสู้ต่อไปไม่ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไร ต่อให้ออกไปยังสมรภูมิอันตรายไม่ได้ แค่คอยรักษาให้คนที่กลับมาที่นี่ก็พอ ด้วยเหตุนี้ก็เลยไม่มีใครคัดค้าน และเบนิมาโลจึงได้พูดว่า ถ้างั้นอาเกล่า เอสพี ซอนด้า พวกเจ้าสามคนก็บุกเข้าไปในประตูบานนี้ซะ ประตูที่เบนิมาโลได้ชี้ไปก็คือประตูที่มีหนึ่งในสี่อัศวินอยู่ และพวกเจ้าตัวทั้งสามคนจึงได้ขานรับมาว่า รับทราบครับ วางใจได้เลยค่ะ จะต้องชนะได้แน่นอนขอรับ จากนั้นทั้งสามคนจึงได้ลอดผ่านประตูเข้าไปยังสมรภูมิ การบุกประตูสองบานจึงได้เริ่มต้นขึ้นด้วยประการฉะนี้ และคนที่เหลือก็ไม่ได้รีบ และรอคอยคำสั่งจากเบนิมาโลว่าใครจะได้บุกเข้าไปที่ไหนตอนไหน และเบนิมาโลก็พูดอีกว่า จนกว่าพวกอากิระจะกลับมา จะกำหนดคู่มือของแต่ละคนเอาไว้ก่อนนะ ประตูที่มีเวลกินอยู่นั้นเอาไว้ที่หลัง คู่มือของคนโดก็คือคาเรล่า ส่วนมาโก้ก็คือเวลอนตามที่กำหนดเอาไว้แล้ว ที่เหลือก็คือดัมลาดากับสี่อัศวินอีก2คน และเวลาต่อมาเบนิมอโรจะได้พูดว่า เท่าที่ข้าประเมินชายที่น่าจะเป็นหัวหน้าของสี่อัศวิน น่าจะแข็งแกร่งที่สุดข้าว่าจะรับมือกับเจ้านั่นเอง เมื่อได้ยินเช่นนั้นเทตราซาจะได้พูดว่า ไม่คัดค้านเจ้าค่ะข้าเองก็คิดแบบเดียวกันพอดี เฮทราซาก็ตอบเช่นนั้นและต่อด้วยอัลเตมา ถ้างั้นเขาเองก็จะรับมือกับเจ้าคนที่มีชื่อว่าดัมบาด้าได้ไหม อัลเตมาก็ถามออกมาด้วยน้ำเสียงที่เหมือนกับสาวน้อยด้วยความสงสัย และในตอนนั้นเบนิมาโลก็พูดว่า คู่มือของข้ากำหนดได้แล้วข้าไม่คัดค้านอะไร ดัมบาด้ากับสี่อัศวินที่เหลือความแข็งแกร่งก็ไม่น่าจะต่างกันอะไรมากนัก ดังนั้นเบนิมาโลจึงไม่คัดค้าน แล้วเขาก็พูดมาอีกว่าโซเอไม่ว่ากันนะ เมื่อได้ถามมาเช่นนั้นโซเอก็ตอบว่า ที่เหลือก็คือสี่อัศวิน ไม่ใช่ดาบคู่สินะ น่าจะเข้าทางข้าพอดีไม่มีปัญหาหรอก เมื่อได้ฟังคำตอบจากโซเอเบนิมาโลก็พูดว่างั้นก็ตามนี้ ว่าแล้วเบนิมาโลก็ได้เงียบไปอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็ได้พูดต่ออย่างเคร่งขรึมว่า ผ่านมาป่านนี้แล้วลำบากใจแฮเมื่อได้ฟังเช่นนั้นโซเอจึงได้ถามว่าเป็นอะไรไป พอโซเอได้ถามเขาจึงได้เกามาที่แก้มของตนเองพลางตอบกลับมาว่า เพราะไม่ได้ประกาศนามกันก่อน ก็เลยไม่รู้ด้วยว่าศัตรูชื่ออะไร แต่ก็จำได้ว่าใครไปทักประตูบานไหนอยู่ เลยไม่มีปัญหานั่นนะ เมื่อกล่าวจบแล้วโซเอจึงได้แสดงความคิดเห็นออกมาว่า เป็นจุดบอดจริงด้วยแหเอาเถอะอย่าใส่ใจเลย ยังไงก็ต้องห้ามหันกันอยู่แล้ว แค่รู้ชื่อคนที่จะต้องฆ่าน่ะมันก็พอแล้ว เหล่าผู้คนที่ได้ยินบทสนทนาของเบนิมาโลกับโซเอก็พากันพยักหน้า ว่าเรื่องแบบนั้นมันก็จริงสำหรับเหล่าอสูรแล้วชื่อมันมีความสำคัญ แต่ถึงอย่างไรอีกฝ่ายก็เป็นศัตรู อย่างพวกปีศาจจึงมองกันว่าไม่ต้องได้ใส่ใจอะไรขนาดนั้นก็ได้ ในขณะที่พวกเบนิมาโลกำลังสนทนากันอยู่นั้นบทก็ตัดมาฝั่งของพวกแก๊งสามชาปีศาจซ้ำหน่อข้ารับใช้ อาเกล่าเอสพีและซอนดาทั้งสามคนต่างก็ลอดผ่านประตูเข้าไปด้วยความฮึกเหิม ปลายทางนั่นก็มีสถานที่หนึ่งที่สร้างขึ้นมา เหมือนกับว่าเป็นลานประลองรูปแบบทรงกลมอยู่ และผู้ชายคนหนึ่งก็ยืนอยู่ตรงนั้นเพื่อรอพวกเขา ในตอนนั้นผู้ชายคนนั้นจึงได้พูดว่า โอ้โอ้ปลาซิวปลาสร้อยรวมฝูงกันมาอย่างนั้นเหรอ ก็ต้องเจอกันกับฉันนี่นะ จะว่าไม่แปลกมันก็ไม่แปลกนั่นแหละ ชายคนนั้นได้ถือหอกที่สะพายเอาไว้ที่หลัง ตอนนี้ได้มาอยู่ที่มือขวา แล้วหันมาหัวเราะเยาะอย่างอลังการ และชายคนนั้นก็พูดอีกว่า จะบอกชื่อของฉันให้ก่อนตายก็แล้วกัน ฉันนี่แหละคือลำดับที่5 หนึ่งในสี่อัศวินผู้พิทักษ์ขององค์จักรพรรดิแห่งจักรวรรดิท่านกาเชีย ผู้เจ้าปีศาจจงซาบซึ้งในเกียรติที่ได้ต่อสู้กับข้าแล้วหายไปจากโลกนี้ซะเถอะ กาเชียได้ตะโกนออกมาเช่นนั้น แล้วตวาดหอกระดับ legend ที่ดูเหมือนว่าจะใกล้เคียงระดับ god ออกมา พลังของมันก็มหาศาล ต่อให้เป็นสิ่งมีชีวิตแบบจิต แค่สัมผัสมันอย่างเดียวก็ถึงขั้นสลายไปได้แล้ว แต่ว่าพวกอาเกล่าก็มีสีหน้าที่ผ่อนคลาย พวกเขาทั้งสามคนจึงได้พูดออกมาว่า ไม่สนใจชื่อของเจ้าหรอก บ้าชัดๆเลยนะ หมอเนี่ยกล้าพูดว่าท่านเบนิมารุเป็นสวะด้วย เมื่ออาเกล่าและเอสพีได้ตอบมาเช่นนั้น ซอนด้าก็พูดว่า เพราะไม่รู้จะเจียมตัวแบบนี้ ถึงได้พูดจาอะไรโอหังแบบนั้นสินะ ถ้าเป็นข้าคงจะอายจนสลายหายไป3 วันเลยล่ะเขารับ อย่าว่าแต่จะหวัดเกรงในตัวของกาเชียเลย กลับเริ่มพูดจาเหมือนกับว่าตามใจชอบตนเองด้วยซ้ำ กาเชียเองจึงได้โกรธจัดจึงได้พูดออกมาว่า เป็นแค่ปลาซิวปลาสร้อยมากวนประสาทกันนักนะ ไม่เจียมตัวงั้นหรืองั้นจะแสดงให้ดูเองพลังของข้าในตอนที่เอาจริง เขาได้ตะโกนแล้วจึงได้ปลดปล่อยพลังที่ข่มเอาไว้ออกมา เมื่อไปถึงระดับนักบุญ ก็จะมีปริมาณพลังงานที่เทียบกับจอมมารที่ตื่นขึ้นมาแล้ว ถึงพวกอาเกล่าจะวิวัฒนาการขึ้นมาเป็น Demon Lord แล้วลำดับมันก็ยังคงต่างกันมากอยู่หลายเท่า กาเชียได้ก้าวออกมาอย่างข้างหน้า พร้อมด้วยจิตต่อสู้ที่เข้มข้น แค่นั้นก็ทำเอาหินแผ่นใหญ่ที่ปูพื้นอยู่ที่ลานประลอง ก็ได้ปลิวแล้ว และกาเชียจึงได้พูดอีกว่า เตรียมใจซะแล้วก็จงเสียใจที่มาทำให้ข้าคนนี้โกรธเสียเถอะ ไม่ว่าจะโกรธหรือไม่ สิ่งที่กาเชียต้องทำก็คือ เหมือนเดิมอยู่ดี ทุกคนต่างก็คิดแบบนั้น แต่ไม่มีใครพูดออกมา และอาเกล่าจึงได้เอื้อมมือไปที่ดาบที่เหน็บอยู่ที่เอว เขาได้เรียกวิธีต่อสู้ตามการลงมือของฝ่ายตรงข้ามอย่างระมัดระวัง ถ้าโดนเข้าไปสักดอกก็คงจะเรื่องอาการบาดเจ็บหนักไม่ได้ จึงได้เลือกที่จะเน้นการป้องกัน SP ก็ใช้อาเกล่าเป็นโล่ แล้วได้เตรียมเวทมนต์โจมตี ยิ่งกาเชียมัวแต่สนใจอาเกล่ามากเท่าไหร่ SP ก็ยิ่งเตรียมเวทมนต์ได้ทรงพลังเท่านั้น ดูท่า SP จะสบายใจ เหมือนจะบอกว่าได้ต่อสู้แบบปลอดภัยนี่แหละดีแล้ว และซอนด้าเองก็ได้เตรียมพร้อมสนับสนุน ไม่ใช่ว่าถนัดแต่เวทมนต์ฟื้นฟู แต่ก็ยังสามารถช่วยเหลืออาเกล่าในยามคับขันได้ด้วยเช่นกัน สำหรับอาเกล่าแล้วเขาก็อยากจะจับคู่กับซอนด้ามากกว่า SP เสียอีก อาเกล่าก็คิดอยู่ในใจ กาเชียจึงได้หัวเราะเยาะวิธีการต่อสู้ของพวกปีศาจ เอาแต่ป้องกัน มีแต่เวทมนต์จิบจ้อยสำหรับการโจมตี วิธีการต่อสู้แบบนี้ไม่มีทางทำให้กาเชียบาดเจ็บได้หรอก ดังนั้นกาเชียจึงได้ผงดูถูกศัตรูออกมาด้วยความมั่นใจว่าจะชนะแล้ว กาเชียพูดว่า เฮ้อ พวกขี้ขลาด ทำเป็นกล่างว่าเป็นปีศาจอย่างนั้นอย่างนี้ ยังไงก็ไม่ใช่คู่มือของพวกเราอยู่ดีสินะ พวกเราที่เป็นสุดยอดอัศวิน ปราบปีศาจอย่างพวกแกมานักต่อนนักเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ พูดถึง Demon Lord เห็นว่ากันว่าเป็นปีศาจตัวเอระดับตำนานที่ทัดเทียมกับจอมมารนี่นา แต่มันก็แค่เรื่องเล่าของพวกอ่อนหัดสำหรับพวกเราแล้วมันก็แค่พวกแมลงนั่นแหละ กาเชียได้ประกาศกร้าวพลางแทงหอกลงมาทำให้พื้นหินอ่อนแตกเป็นรูขนาดใหญ่ แน่นอนว่าอาเกล่ากับเอสพีก็สามารถหลบได้อย่างง่ายดาย ถึงจะโดนสบประมาทอาเกล่าก็ไม่ได้นึกโกรธ เพราะศึกนี้เป็นแค่ การโหมโรมจึงไม่ลืมที่จะเตรียมพร้อมเอาไว้สำหรับเวลาของจริง เอสพีก็ตั้งใจขึ้นมากว่าเดิม และเฝ้ามองการโจมตีของศัตรูอย่างระมัดระวังอยู่ด้านหลังของอาเกล่าเพื่อไม่ให้ตนเองได้รับบาดเจ็บ เอสพีก็มี unique skill ที่เน้นทางด้านการสังเกตการณ์อย่างผู้เห็นแจ้งผู้มีวิจารณญาณอยู่ ที่จริงแล้ว เมื่อใช้ skill นี้ต่อให้เป็นคนที่อยู่คนละช่วงของเวลา หรือว่าคนละมิติก็จะสามารถติดต่อกันได้ แม้ว่าจะมีข้อจำกัดที่ต้องเป็นคนรู้จักเท่านั้น และคนที่ใช้พลังนี้ด้วย ก็มีแค่คาเรล่า เอสพีจึงไม่ได้มีปัญหาอะไรกับกัน ถ้าความแตกกับโซเอว่ามีพลังแบบนี้อยู่ก็ต้องโดนยัดเยียดงานสอดแนมมาให้แน่ๆ เอสพีเป็นพวกขี้เกียจทำงาน ให้ตายอย่างไรก็ต้องหลีกเลี่ยงเรื่องนี้ให้ได้ ด้วยเหตุนี้ เอสพีจึงได้ส่งข้อมูลไปให้คาเรล่าไปพางคอยสนับสนุนตามความเหมาะสม อันหนึ่งพอซอนด้าช่วยสนับสนุนในระดับหนึ่งเสร็จแล้วก็ได้ถอยไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัย เพราะรู้ดีว่าตนเองไม่ใช่สายต่อสู้ก็เลยระวังไม่ให้ฝ่ายรักษาบาดเจ็บ เพราะเหตุนี้กาเชียจึงได้รู้สึกว่าพวกอาเกล่าเอาแต่หนีก็คงจะกลัวพลังของตน และลงมือทำอะไรไม่ได้ กาเชียจึงได้พูดว่า เฮ้อ ได้แค่นี้จริงๆสินะ การเอาแต่หนีไปรอบๆน่ะ มันชนะข้าไม่ได้หรอกนะ กาเชียได้แทงหอกไปมาพร้อมกับหัวเราะลั่น แม้จะพูดจาหยาบคายไม่เข้าหู แต่ฝีมือของเขาก็เป็นของจริงอย่างไม่ต้องสงสัย พลังวิญญาณที่เอ่อล้นอยู่ภายในร่างกายอันใหญ่โตนั่น ก็ถือว่าโดดเด่นแม้แต่ในหมู่ของนักบุญ และแน่นอนว่าก็ยังมี Ultimate Skill Recharge เพื่อเสริมคุณสมบัติขั้นสุดยอด Alternative จิตตัวแทนที่ได้รับมาจากลูลาล่าอีกที พลังนั้นมีชื่อว่าปราบปรามยึดอำนาจ มันจะเปลี่ยนความตั้งใจในการจะโค่นศัตรูให้ได้เป็นพลังงานของตน เมื่อใช้พลังนั้นแล้วกับหอกคู่ใจ ก็จะกลายเป็นหอกศักดิ์สิทธิ์กำจัดมารที่สามารถชำระล้างความชั่วร้ายทั้งมวล แม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตแบบจิตอย่างพวกวิญญาณร้ายหรือว่าปีศาจได้ กายเนื้อของกาเชียก็ไม่ต้องพูดถึง เพียงแค่ปราบศัตรูก็สามารถแข็งแกร่งขึ้นมาได้เรื่อยๆ และสิ่งที่ปกป้องร่างกายนั้นก็คือชุดเกราะระดับ legend จึงไม่จำเป็นจะต้องกังวลเรื่องปฏิกิริยาสะท้อนกลับจากพลังของตนเอง กาเชียได้เข้าใจพลังของตนเป็นอย่างดี แม้ว่าจะท้าทายกับศัตรูไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้ประมาท อย่างที่กาเชียได้พูด Demon Lord นั้นก็เป็นปีศาจระดับสูงในตำนาน ที่ทัดเทียมกับผู้จอมมารถือเป็นภัยคุกคามระดับหนึ่ง ไม่ใช่คู่มือที่จะประมาทได้ อีกอย่างดูเหมือนว่าการปลุกปั่นของกาเชียจะไม่มีความหมายสำหรับอาเกล่า Demon ส่วนใหญ่ก็มักจะดูถูกมนุษย์ พอยั่วยงเข้าให้หน่อยก็โกรธจัดทันที แล้วพอมาเป็นแบบนั้นมันก็ได้เผยช่องโหว่ให้ได้ง่ายๆ ตามประสบการณ์ของกาเชียแล้วนับว่าจัดการได้ง่ายมาก แต่คราวนี้มันกลับใช้ไม่ได้ผล กาเชียจึงได้นึกหัวเสียขึ้นมาแทนว่าเป็นคู่มือที่เล่นงานด้วยยาก ในขณะที่กาเชียกำลังหัวเสียอยู่นั้นอาเกล่าจึงได้พูดว่า ใจเย็นไว้มนุษย์เอ๋ยพูดจาฟังไม่เข้าหูเลยนะข้าเองก็ใช่ว่าจะมองว่ามนุษย์เป็นพวกชั้นต่ำไปหมด แต่ว่านะดวงวิญญาณมันก็มีระดับของมันอยู่ คนที่เนื้อแท้หยาบช้านาไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ซ่อนมันเอาไว้ไม่มิดหรอก รู้ไว้สา กาเชียที่จงใจแสดงท่าทีกักขลา พอได้ยินว่าตนเองก็มีเนื้อแท้ที่หยาบช้าจึงได้โกรธจัด เขาเสียจังหวะและเผยนิสัยจริงออกมา โดยที่ไม่รู้ว่านั่นคือการยั่วยุของอาเกล่า อาเกล่าไม่ได้ใช้ดาบออกมา แต่อาศัยเพียงแค่การเคลื่อนไหวเล็กน้อยหลบการโจมตีของกาเชียไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็ยิ่งทิ่มแทงศักดิ์ศรีของกาเชียเข้าไปใหญ่ SP ที่คอยมองอยู่ในระยะใกล้ๆ ก็นึกทึ่งกับฝีมือของอาเกล่า SP จึงได้คิดในใจว่าเจ้านี่ทั้งที่ถนัดการต่อสู้ระยะประชิดถึงขนาดนี้ทำไมถึงมาเป็นปีศาจกันล่ะ เวทมนต์ก็ใช้ไม่ได้สักหน่อย บ้าหรือเปล่าเนี่ย ระหว่างที่คิดอะไรแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าตกลงจะชมเพื่อนร่วมงานหรือว่าด่าดี ก็คอยเฝ้ามองการต่อสู้ของเพื่อนต่อไป แน่นอนว่าต้องถ่ายทอดแบบเรียลไทม์ไปให้คาเรล่าด้วย กาเชียที่ติดกับของอาเกล่าก็ตะโกนขึ้นมาว่าหุบปากซะ จะจัดการกับพวกแกและเอาหัวนั่นมาถวายต่อองค์จักรพรรดิให้ได้ พอได้ฟังเช่นนั้นแล้วอาเกล่าก็ตอบว่า จะพูดแบบนั้นมันก็เร็วไปนะ พอดีข้าก็เป็นพวกที่ค่อนข้างจะมีความอดทน เจ้าน่ะมันใจร้อนเกินไป แม้แต่ก็ยังไม่ขนาดท่านคาเรล่าแหละนะ ท่านผู้นั้นน่ะอารมณ์ร้อนและก็ยังเถนตรงทำเอาข้าเองก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะ แน่นอนว่าคำพูดของอาเกล่าก็ถ่ายทอดผ่าน SP ไปยังคาเรล่าด้วย SP ก็เป็นคนนิสัยเสีย จึงไม่ยอมบอกอาเกล่าเรื่องพลังของตนเอง แต่เธอก็คิดในใจว่าเจ้าหมอนี่เดี๋ยวก็ต้องโดนโกรธที่หลังแน่ๆ ฮิฮิฮิ ทั้งที่ยังคงสนุกกับสถานการณ์นี้เหมือนกับว่าเป็นเรื่องของคนอื่น แต่แล้วคำพูดต่อมาของกาเชียก็ทำเอาสีหน้านั้นมันแข็งค้างไปเลย ข้าเนี่ยนะใจร้อนเจ้าพวกโง่เง่ายังมองความแตกต่างของพลังไม่ออกอีกเหรอ เจ้านายของพวกแกน่ะคือนางเด็กน้อยผมสีม่วงนั่นใช่ไหม หรือว่าจะเป็นคนเจ้าหัวทองท่าทางจองหอง ถ้าเป็นเจ้าคนสวยผมสีขาวนั่นก็พอจะมีชื่ออยู่ แต่ก็แค่กบในกะลาเท่านั้นแหละ กาเชียได้พูดพลางกวัดแกว่งหอกของเขาไปเรื่อยทิ่มแทงใส่อาเกล่าอย่างแม่นยำ จากนั้นจึงได้พูดคำพูดต้องห้ามออกมา และด้วยความมั่นใจในชัยชนะ จะบอกให้พวกเบาปัญญาอย่างพวกแกรู้ก็แล้วกัน ในโลกใบนี้น่ะมีสัตว์ประหลาดของจริงอยู่นะ ถ้าลองได้รู้ถึงพลังของตัวจริง ของอย่างท่านเวลกินผู้ซึ่งตัวจริงแล้วก็คือท่านจอมพลแล้วก็น่าจะเข้าใจความหมายที่ข้าพูดนะ แล้วก็ร้อยโทคอนโดเองก็เป็นคนที่น่ากลัว ไม่ว่าจะเป็นเจ้ายักษ์พวกนั้น หรือว่าเจ้านายของพวกแก ก็ไม่คณามือพวกท่านเหล่านั้นหรอก ยังไงก็ต้องถูกฆ่าตายอย่างน่าสังเวชเหมือนกับพวกหนอนแมลงนั่นแหละ ได้ยินมาถึงตรงนี้แล้ว SP จึงได้อยู่ส่งข้อมูลไปให้คาเรล่าได้สำเร็จ เพราะว่าความร้อนรนก็เลยทำให้หยุดใช้ skill ได้ช้า แต่ว่ามันก็สายเกินไปแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า